ดารา
ใต้เขานี่จ้าบ้านนี้ใต้เขาเด้อ
ดารา ดาราสิใส่เขา
ใต้เขาใต้
โอ้ยคือบ่สิให้เบิ่งแหน่
ทิกเตียมันทิกบ่ได้ตัวลูกดากมันขาดโอ๊ยมันดากมันว่าเป็นดากดากอันนั้นทิกจังซี่ก็ตกลงพุ่นเลยล่ะ
บ่ได้กิน
แม่น
เอ้ย
ใต้เขาเด้อนี่ใต้เขา
โอ้ คืออายแท้
ผู้ใดอยากกินข้าวแซ่บมาเด้อมาเฮียนบ้านเลขที่สิบห้าเด้อ
บ้านอะไร
บ้านหนองแสงบ้านเลขที่สิบห้าใครอ้ยากกินข้าวร้อนมานะคะ
อุ ย อุ้ย
ข้าวร้อนหนึ่งปีฉันแห่งหนึ่ง
อ่ามีวันนี้แหละจ้าข้าได้กินข้าวร้อนถูกหวยแล้
อ่าอุ้ย
ว
อันโบมแม่แนวทรายเขาแม่คือสวยแท้
เออสวยเป็นผู้ชายบอ
สวยค่ะสวย พี่น้องเขางามงามพุ่นอ่ะ
มันก็
อืม
ครับ
ปีหนึ่งหนึ่งเที่ยหนึ่งยามมื้อแลงปกติบ่หนึ่ง
บ่หนึ่งอันนี้เขาว่าร้านมากบ่หนึ่ง
อืม บ่หนึ่งเคยหนึ่งเที่ยหนึ่งปู่กับยาดาว่าบ่ต้องหนึ่งเขาว่าซั่น <laughs> แต่หุ่นมาบ่เฮ็ดจักเที่ยแปดปีแล้ว เอาพี่น้องเอาเอาใส่เถาะเอาอืมไป
ไปอ่า
บึ๊บ นานโอ้ย พี่น้องเอ้ยผู้ใดเบิ่งแล้วก็คิดฮอดพ่อฮอดแม่ก็เบิ่งเด้อพี่น้องเสร็จแล้วค่ะเอาปิดเบิ่ง้
อ่า แล ว
ลายงามบ่กองเขาโหกองข้าวคือลายงามแท้ อืม
ลูกหลานมาปีหนึ่งมีเทียนหนึ่งเด้อมาตรงกันบ้านแม่
อ่า
หนึ่งเขาเด้อ
สุดยอด บ๊ายบา
โอเค
ย